There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a mini bar. D J's passed out in the yard. Hobbies on the barbecue. This a hickey or bruise. Pictures of last night and it.
โอ้ แบตจะหมดอีกแล้ว แม่ ฮัลโหลครับแม่ มีอะไรครับ ฮะ อะไรนะ บ้านไฟไหม้ ฮะ อะไรครับ ฮัลโหลฮัลโหล โอ้แบตหมดนี่หว่า
โอ้โหแบตโทรศัพท์หมดแล้วทำไงดีเนี่ยติดต่อแม่ก็ไม่ได้บ้านมีไฟไหม้อีกโอ้โห
มีปัญหาแบตหมดใช่ไหมครับ
ครับพี่
ผมมีอุปกรณ์มานำเสนอ เอ็ม พี บี Charger เพียงโทรศัพท์คุณมีอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ทุกที่ทุกเวลา
โอ้โหมันอย่างนั้นเหรอพี่ แล้วมันทำงานไงอะครับ
ตามไปดูเลยครับ
เอ็ม พี บี Charger เป็นตัวชาร์จที่จะทำให้คุณหมดปัญหาเรื่องสายชาร์จ เพราะปัจจุบันที่ชาร์จแบตส่วนใหญ่ยังมีปัญหาเรื่องสายชาร์จที่เกะกะพันกัน ปัญหาแบตเตอรี่หมดแล้วหาปลั๊กเสียบที่ชาร์จไม่ได้ ทำให้ผู้ใช้เกิดความรำคาญ ถ้าใช้ เอ็ม พี บี Charger ท่านจะลืมเรื่องสายชาร์จไปได้เลย เพราะที่ชาร์จของเราจะทำให้โทรศัพท์ของท่านชาร์จไฟได้โดยไม่ต้องมีสายชาร์จ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองตัวหลักคือ ตัวที่ทำหน้าที่เสียบกับปลั๊กไฟที่บ้านของท่าน โดยตัวนี้จะรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่บ้านของท่าน กับตัวชาร์จที่เมื่อเสียบกับตัวเครื่องก็จะรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์ของท่าน โดยตัวแหล่งจ่ายที่อยู่ที่บ้านของท่านนั้น จะแปลงกระแสไฟให้สามารถส่งมาทางคลื่นอินเทอร์เน็ต และตัวชาร์จที่ติดอยู่กับโทรศัพท์จะรับกระแสนั้นเพื่อชาร์จไฟเข้าไปในโทรศัพท์ของท่าน เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถชาร์จไฟได้ทุกที่ทุกเวลา ทำให้ท่านสามารถใช้งานสมาร์ทโฟนได้ตลอดเวลา หมดปัญหาแบตเตอรี่หมด ลดการเสื่อมของแบตเตอรี่ โดย เอ็ม พี บี Charger เหมาะกับผู้ใช้สมาร์ทโฟนทุกท่าน เพราะจะเพิ่มความสะดวกสบายให้ท่าน ส่วนการผลิตนั้น เราให้ทางโรงงานที่ผลิตที่ชาร์จแบตชั้นนำเป็นผู้ผลิต จึงมั่นใจได้ว่าโรงงานผลิตปลอดภัยและได้มาตรฐาน ต้นทุน MPB Charger อยู่ที่ประมาณเครื่องละ หนึ่งพัน บาท เพราะตัวเครื่องจะประกอบด้วย ตัวส่งรับสัญญาณอินเทอร์เน็ต ตัวแปลงกระแสให้เข้ากับสัญญาณ และตัวเก็บประจุ ส่วนราคาขายจะขายในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพราะต้องมีประกันหลังการขายเพิ่มเข้ามา แต่ความสะดวกที่เพิ่มขึ้นมากเชื่อว่ายังเป็นที่ต้องการของผู้ใช้สมาร์ทโฟน
ลองไปใช้ดูไหมครับ
ครับพี่เดี๋ยวผมจะลองเอาไปใช้ดู ไหนลองใช้ของพี่เขาดิ จะใช้ได้หรือเปล่า โห แบตติดแล้ว ของพี่เขานี่มันดีจริงๆ
Okay.
เดี๋ยวลองโทรหาแม่ก่อน จริงครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์มามานำเสนอ ชื่อ เอ็ม พี บี Charger โดยผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยที่สามารถชาร์จแบตที่ไหนก็ได้ได้ทุกที่ได้ทุกเวลา โดยเจ้าตัวเนี้ยที่จะเสียบไว้กับปลั๊กไฟที่บ้าน แล้วใช้อินเทอร์เน็ตจากที่บ้านพี่อ่ะส่งคลื่นมาตัวนี้แต่ตัวนี้จะเสียบกับตัวเครื่องพี่ โดยกระแสไฟจะส่งจากเจ้าตัวเนี้ยมาตัวเนี้ยไปทางอินเทอร์เน็ต และพี่จึงสามารถชาร์จแบตได้ที่ไหนก็ได้ เวลาแบตที่หมดโดยไม่ต้องง้อปลั๊กไฟหรือว่าที่จะชาร์จแล้วที่จะสามารถเล่นโทรศัพท์ที่ไหนก็ได้ที่มัน work ไหมครับ
พี่ว่ามันก็ work นะเราเวลาเราแบบหาปลั๊กไฟไม่เจออย่างเงี้ยเราสามารถชาร์จได้เลยเราไม่ต้องกังวลว่าสายมันจะยาวรกรุงรังเก็บยากอะไรเงี้ยโอเคนะ
ครับ ใช่เพราะว่าเราผลิตมาเพื่อตัดปัญหาเรื่องสายปลั๊กไฟในการชาร์จโดยเฉพาะ
แล้วราคา
ราคาอยู่ประมาณที่พันห้าครับพี่ว่ามันโอเคไหม
พี่ว่ามันก็โอเคนะตลาดทั่วไปประมาณเนี้ยก็ราคาประมาณนี้แหละสามารถทำตลาดได้
โอเคครับขอบคุณมากครับ